ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนขมิ้นราษฎร์สงเคราะห์ โรงเรียนขมิ้นราษฎร์สงเคราะห์ ตั้งอยู่บ้านเหล่าเหนือ หมู่ที่ 2 ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก รวมอยู่ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเขื่อนลำปาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 โรงเรียนขมิ้นราษฎร์สงเคราะห์ดำเนินการด้านการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยได้นำกรอบการบริหารงานโรงเรียนน่าทำงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ตามองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีอาคารสถานที่ และห้องทำงานที่เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร อาคารเรียนและอาคารประกอบมีความสะอาด เป็นระเบียบ และมีความปลอดภัย มีการจัดอาคารสถานที่ และห้องทำงานให้เหมาะสมกับการใช้งาน และเกิดประโยชน์คุ้มค่าสูงสุด โรงเรียนมีการปรับปรุงซ่อมแซม และประดับตกแต่งอาคารเรียนและห้องเรียนให้มีความเหมาะสมกับการใช้งาน โดยจัดห้องเรียนตามเกณฑ์ ห้องเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 มีสื่อการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีมุมแสดงผลงานนักเรียน และมุมเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับนักเรียน โรงเรียนมีห้องสมุดสำหรับใช้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าของนักเรียน และมีห้องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนและสืบค้นข้อมูล อีกทั้งโรงเรียนยังมีอาคารอเนกประสงค์ที่ใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรม ใช้เป็นสถานที่จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน และให้บริการแก่ชุมชนในการจัดประชุมและจัดอบรมสัมมนา 2. ด้านบุคลากร โรงเรียนมีผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารจัดการ โดยใช้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม คือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมแก้ปัญหา ด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA จนเกิดเป็นรูปแบบการบริหารงานของโรงเรียน คือ ขมิ้นโมเดล ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน มีคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกัน ตามรูปแบบคนดีโมเดล โรงเรียนมีจำนวนข้าราชการครูต่ำกว่าเกณฑ์ควรมีที่กคศ.กำหนดจำนวน 4 อัตรา แต่โรงเรียนได้ดำเนินการแก้ปัญหาดังกล่าว โดยการจัดกิจกรรมผ้าป่าเพื่อการศึกษาระดมทุนเป็นค่าจ้างครูอัตราจ้างจำนวน 2 อัตรา โรงเรียนได้รับการสนับสนุนบุคลากรตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 อัตรา และเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนจำนวน 1 อัตรา ทำให้โรงเรียนมีผู้ดูแลและสอนประจำชั้นครบทุกชั้นเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนทุกคน ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และองค์กรในชุมชน ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือและช่วยเหลือโรงเรียนเป็นอย่างดียิ่ง โดยจะเห็นได้จาก กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมตรวจคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติ และกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 3. ด้านวัสดุครุภัณฑ์สื่อเทคโนโลยี โรงเรียนมีวัสดุครุภัณฑ์สื่อเทคโนโลยีเพียงพอ และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. โรงเรียนมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และมีเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับจัดการเรียนการสอนและสืบค้นข้อมูลจำนวน 12 เครื่อง 2. โรงเรียนมีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ มีความเร็ว ทั่วถึง และครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน 3. โรงเรียนจัดการเรียนการสอนด้วยระบบทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยได้รับการสนับสนุนโทรทัศน์ขนาด 55 นิ้ว จานและกล่องรับสัญญาณดาวเทียม คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และเครื่องปรินเตอร์จากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระราชบรมราชูปถัมภ์สำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนทุกห้องเรียน 4. ครูทุกคนมีการผลิตสื่อนวัตกรรม เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 4. ด้านบรรยากาศการทำงาน โรงเรียนจัดบรรยากาศในโรงเรียนให้มีความปลอดภัยในการทำงาน และการจัดการเรียนการสอน ไม่มีขยะและมลพิษ อากาศปลอดโปร่ง เหมาะแก่การทำงาน บุคลากรทุกคนมีสัมพันธภาพที่ดี มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีความไว้วางใจ ให้เกียรติ และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีการจัดประชุม PLC เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนขมิ้นราษฎร์สงเคราะห์ ขอขอบพระคุณผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน จนมีอาคารสถานที่ ห้องทำงานที่สะอาดเพียงพอ และปลอดภัยต่อการจัดการเรียนการสอนและการทำงาน ขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ที่ให้การสนับสนุน ร่วมมือและช่วยเหลือในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน จนโรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเขื่อนลำปาว ให้เป็นโรงเรียนน่าทำงาน ตามโครงการประเมินเพื่อคัดเลือกโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 และขอสัญญาว่า โรงเรียนจะมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ขมิ้นถิ่นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง